พลอากาศเอก ชลิต พุกผาสุข องคมนตรีกล่าวว่าปัจจุบันสังคมไทยมีแนวโน้มคนพิการเพิ่มมากขึ้น ดังนั้นแพลตฟอร์มสำหรับการตรวจประเมินและออกเอกสารรับรองความพิการแบบอิเล็กทรอนิกส์นี้ จึงเป็นกลยุทธ์ที่มีความสำคัญในการนำเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้ในการดำเนินงานเพื่อคนพิการ ซึ่งถือเป็นความก้าวหน้าอีกขั้นในการพัฒนางานด้านคนพิการในรูปแบบบริการแบบ One Stop Service โดยมีจุดเด่นคือการบูรณาการเชื่อมโยงฐานข้อมูลด้านสุขภาพ การออกเอกสารรับรองความพิการของแพทย์ทางอิเล็กทรอนิกส์ กับฐานข้อมูลคนพิการของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เพื่อขอมีบัตรคนพิการ ทำให้คนพิการได้รับบริการที่สะดวกรวดเร็ว ลดขั้นตอน ลดการเดินทางและค่าใช้จ่าย อีกทั้งนำไปสู่การใช้ประโยชน์ของหน่วยงานด้านสุขภาพ เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การใช้งาน นำไปสู่การเชื่อมโยงฐานข้อมูลอื่นๆ ในอนาคตอีกด้วย
เราตั้งเป้าหมายว่าก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทางกระทรวงสาธารณสุขนะครับที่ได้อำนวยความสะดวกจนทำให้ทั้งพม.และสธ.ในวันนี้สามารถเชื่อมโยง Database นะครับแล้วก็ทำให้เกิด One Stop Service กับพี่น้องคนพิการในการที่จะออกบัตรคนพิการเพราะเมื่อก่อนการที่จะรับรองคนพิการนั้นทำโดย คุณหมอที่โรงพยาบาลเมื่อเสร็จแล้วก็ต้องเอาใบรับรองนั้นไปออกเป็นบัตรคนพิการอีกที่หนึ่งแต่วันนี้การที่เราเชื่อมระบบเข้าด้วยกันจนทำให้พี่น้องคนพิการไม่ต้องไปหลายที่นะครับสามารถทำทุกอย่างเบ็ดเสร็จได้ที่โรงพยาบาลเลยนั้นต้องขอบคุณทางกระทรวงสาธารณสุขนะครับโดยท่านรัฐมนตรีและพี่น้องเพื่อนๆข้าราชการทุกคนเพราะว่าเราจะอำนวยความสะดวกให้กับทุกคนเป้าหมายของเราคือจะทำให้ครอบคลุมทั้งเจ็ดสิบหกจังหวัดนะครับและกรุงเทพมหานครในทุกๆพื้นที่ทั่วประเทศไทยและเป้าหมายต่อไปอันนี้คือเฟสหนึ่งเฟสที่สองคือการที่เราจะไปเชื่อมฐานข้อมูลกับทางกระทรวงมหาดไทยกรมการปกครองเพื่อที่จะ เอาเบี้ยของคนพิการนะครับหรือว่าเงินสนับสนุนคนพิการนั้นผูกเข้ามาอยู่ในระบบด้วยเพื่อทำให้พี่น้องคนพิการนั้นอยู่ที่ไหนก็จะสามารถ ขอรับการสนับสนุนนะครับเบี้ยยังชีพหรือสวัสดิการต่างๆโดยที่ไม่ต้องกลับไปที่ภูมิลำเนาของตัวเองนะครับตอนนี้เฟสแรกคือการออกบัตรคนพิการนะครับทำให้ไม่ต้องไปวิ่งสองที่และเฟสต่อไปก็หวังว่าจะเกิดขึ้นได้โดยเร็วนะครับใช้ได้แล้วแต่ว่ายังไม่ทั่วประเทศนะครับ จุดที่ใดบ้างอันนี้ต้องขออภัยยังไม่ได้มีตัวเลขรายละเอียดอยู่ในมือนะครับแต่ว่าได้เริ่มมีการทำการแล้วหลายจังหวัดแต่ว่ายังไม่ครอบคลุมทั่วประเทศนะครับ อ๋อแพลตฟอร์มนี้ไม่ได้ให้เข้าเองจะมีเจ้าหน้าที่นะครับเพราะว่าเวลาคนพิการเดินทางมาที่โรงพยาบาลนั้นจะมีเจ้าหน้าที่ของทั้งสาธารณสุขในการตรวจแล้วก็รับรองนะครับแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ของกระทรวงพม.ในการที่จะทำออกใบบัตรคนพิการให้ที่ตรงนั้นเลยฉะนั้นเนี่ยพี่น้องคนพิการไม่ต้องห่วงนะครับไม่ว่าจะมีระบบหรืออะไรอย่างนั้นเนี่ยเรามีทุกอย่างพร้อมให้อยู่แล้วนะครับ
ในแพลตฟอร์มนี้อะค่ะ
เอ่อคือคือเราไม่อยากให้คนพิการเพิ่มนะครับแต่ว่า
หมาย
อยากให้คนพิการทุกคนนั้น
อัตราที่ไม่ได้ขึ้นทะเบียน
ได้อยู่ในระบบแล้วก็ได้รับการอำนวยความสะดวกได้มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้เพราะว่าวันนี้ตัวเลขที่กระทรวงพม.โดยกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการมีนั้นเรามีคนพิการอยู่ประมาณ สองจุดหนึ่งเจ็ด ล้านคนนะครับคราวนี้ตัวเลขอาจจะแตกต่างกับที่กระทรวงสาธารณสุขมีเพราะว่ากระทรวงสาธารณสุขมีอยู่ประมาณสามล้านทั้งนี้ทั้งนั้นมันขึ้นอยู่กับการตีความหมายของคำว่าพิการซึ่งแต่ละหน่วยงานยังต่างกันอยู่แต่ว่าเป้าหมายของเราคือต้องการให้พี่น้องคนพิการทุกคนในประเทศไทยนั้นได้รับการอำนวยความสะดวกจากแพลตฟอร์มนี้นะครับเบี้ยคนพิการวันนี้ต้องเรียนว่าเราได้มีการหารือกันในคณะอนุกรรมการนะครับที่ขับเคลื่อนสวัสดิการโดยรัฐเนี่ยนะครับซึ่งวันนี้ได้ส่งเรื่องไปให้ยังคณะกรรมการใหญ่แล้วนะครับต้องเรียนว่าในคณะกรรมการใหญ่นั้นมีท่านรองนายกท่านภูมิธรรมนะครับเป็นประธานและมีอีกหลายหน่วยงานไม่ว่าจะเป็น ทางสำนักงบประมาณนะครับกระทรวงการคลังสภาพัฒน์ที่เกี่ยวข้องซึ่งทุกหน่วยงานก็คงจะต้องพิจารณากันนะครับถึงความเหมาะสมนะครับและความเป็นไปได้ของเม็ดงบประมาณที่เรามีนะครับ
ครับ การที่ กระทรวงสาธารณสุขแล้วก็ กระทรวงพม.ได้ เชื่อมแพลตฟอร์มนะครับ Database ในวันนี้เนี่ยนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ทางรัฐบาลได้ให้ความสำคัญกับ คนพิการนะครับซึ่ง ทางสาธารณสุขเราถือว่าคนพิการนั้นนะครับไม่ใช่คนป่วยนะครับคนพิการเนี่ยเป็นผู้ที่มีศักยภาพ ยังมีศักยภาพในการทำงานแต่ละชนิดแต่ละประเภทอยู่นะครับเพราะนั้นถ้าคนพิการเนี่ยได้รับการขึ้นทะเบียนด้วยความสะดวกเรียบร้อยแล้วได้ขึ้นทะเบียนทุกคนมันก็จะทำให้การส่งเสริมการพัฒนาคุณภาพชีวิตตลอดจนการสร้างงานสร้างอาชีพให้กับคนพิการนั้นมีประสิทธิภาพได้ทั่วถึงนะครับก็จะได้ดึงเอาคนพิการเหล่านี้นะครับซึ่งมี สองถึงสามล้านคนนั้นนะครับมาได้ ฟื้นฟูเศรษฐกิจไม่ใช่ว่าคนพิการนั้นมีแต่ความต้องการที่จะขอสงเคราะห์อะไรต่างๆซึ่งคนพิการนั้นมีศักยภาพสูงทางกระทรวงพม.และกระทรวงสาธารณสุขจึงได้ร่วมกันพยายามผลักดันนะครับแล้วก็เมื่อคนพิการนั้น ได้บัตรคนพิการอย่าง ทั่วถึงครบถ้วนแล้วเนี่ยนะครับเราก็จะได้ส่งเสริมให้คนพิการนั้นมีรายได้มีงานทำช่วยเหลือตัวเองได้ในส่วนใหญ่นะครับก็จะทำให้การสร้างเสริมเศรษฐกิจพัฒนาบ้านเมืองของเราเนี่ยแข็งแรงรวดเร็วแล้วก็มีความเสมอภาคในทุกๆคนนะครับ
ของของรัฐบาล สิบ โครงการ จำได้ไม่หมด ของผมมี หนึ่ง โครงการก็คือการจัดหากายอุปกรณ์ให้กับพี่น้องคนพิการ เจ็ดหมื่นสองพัน ชุด ภายในปีเฉลิมพระเกียรตินี้นะครับ